ตื่นมายามเช้ามื้อนี้ไข้ดีไข้แน่ครับส่วนมากสิเป็นยามแมลงครับ มาตรามาเจียงบาเจียงกำลังเจียงมาตรามาเจียงตมามามาจาตมกำหลวงกำสุกำเตตังเจ้าที่เจ้าทานตังเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องของบึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ประดิษฐานอยู่ในอาณาจักรบริเวณแห่งนี้จงมาดลบันดาลประทานพรเด้อมาอยู่มากินน้ำลูก
หลวงตาคือไทย
ความสำเร็จ ช่วง
หลวงตาคือตั้งกล้อง
อลัมสิลัมสิรวยเนาะ จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย
เจ้าที่เจ้าทานตังเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องของบึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ในอาณาจักรบริเวณแห่งนี้เชิญเด้ อ มาล้างใหม่ล้างมือมาอยู่มากินน้ำลูกน้ำหลานมาร่วมอนุโมทนาบุญนำเจ้าภาพเป็นเรื่องนี้เด้อ เออเนี่ยลูกเท้าโอ้ยลูกเท้ากำทวดกำเนี่ยทวดมาสุกทวดมาหมี่ทวดมาปลามาแก้วมาหน่อยมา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 เท้า มาเจียงกบาเจียงกำลวงเจียงมาตรมมาเจียงมามะมาจ่าทำประกำหลวงประกำสุประกำแซ่ตั้งเจ้าที่เจ้าฐานตั้งเจ้าบ้านเจ้าเมืองตั้งเจ้าป่าเจ้าเขาตั้งเจ้าน้องของบึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ในอาณาจักรมองนี้เด้อในจางมาพิจารณาเส้นพวงกันจากพระเจ้าว่ากตากัด อันมังมีสีสุขอันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอยู่ทั้งมนุษย์ทั้งหน้าที่การงานของเราที่ได้สมประกอบทุกสิ่งทุกอย่าง
ละเจ็ดสิบใบ
บนควงเรื่องเขาโอ้ย คนต้องเลือกไปเรือลองใจเกี่ยวกับปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเด้อ
หัวละหมื่น
อันโชคอันชัยเด้อปกปักรักษาคุ้มครองกันเจ้าเด้อหนูเฒ่าเอ้ยจิมากันไประบือเด้ออันงานมุดอยู่เด้อเด้อใจก่อนใจเจ้าเด้อ
โอ้ยบัด มองเดี๋ยวไปเบิ่งกับพ่อหางไปจับเอาเอาไปลูกไป
อ่ะ สาธุจางมาเจแล้วก็เชิญเด้อลาวยิงลาวเตสุบยาจามลูกกบนกตีเด้อหนูเฒ่าเอ้ยคุ้มครองกันเจ้าเด้อ บึบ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 
เทหมดเลย
ข้างหลังเขาอยากได้พี่หน่อยๆเขาอยากได้
ตัวไหนนะ
สองแปด
สุดย่างนี่สุดย่างนี่สองแปดเนี่ย
สองแปด ยังไม่สุด มันเป็นเลขแปด สองตัวเลยนะคะ สองแปดนะครับสองแปด
สองบนแปดล่างอ่ะสองแปดอ่ะ
เดี๋ยวรอดูเอาเอาเอามามันจะกินน้ำพักก่อน
เดือนมีนา
แม่ สองแปดแปด นี่สองแปดแปด
โอ้โหปูแบนนี่หิวนะเนี่ย โอ้โห